ภาพแล้วเหรอครับ
มันไกลมากเลยนะครับ
แชมป์เก็บมาพี่
ยิงหาพ่อเธอหรือ
เก็บไปเลย
เขาน่าจะเรียนฝึกวิชายิงมาจากเอ็กเครเวีย
พี่ขาดอะไรเปล่าพี่ขาดอะไรเปล่า
ไม่ขาด
ฮัลโหล
อุ้ย
เออ
อุ้ย
อุ้ย
ต้อง
ทำยังไงดีล่ะครับ
ฮัลโหล เราต้องการองครักษ์ค่ะ
ทำไมครับ
มีเสียงผู้หญิงในเมืองไหมครับ
สวัสดีครับผมรวยครับ
สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
ใจไหมครับ
ผมรวยนะครับ
เอ้ยรวยเราหมดเราต้องการคนปกป้องเราอ่ะ
คิงเลยเหรอครับ
เปล่าครับผมชื่อรวยครับ
อ๋อ
ใครรวยครับ
อะไรนะเธอชื่ออะไร
ชื่อใครรวยครับ
ผมอยากเล่นฮันนี่น้ำมากเลยครับใครเยือนตี้ผมครับเนี่ย เอทูยูใช่ไหมครับตี้ใช่ไหมครับพี่เดี๋ยวรับตี้ให้ครับ
สาวมาแล้ว
เขาอยู่ไหน
ริมน้ำดันไปแล้วค่ะ
เขาอยู่ตรงไหนนี่
โอเคครับ
สองตัวค่ะ
โอ้สาวอยู่ สาวอยู
แถวนี้เลยนี่เมื่อกี้มันคุยกันใกล้ๆเลยนี่
่ โอ้ครับผม
มากี่คนคะ
เขาน่าจะมาเรียกหาผมนะสาวเนี่ย
เราเดินหลงมาเมื่อกี้
เป็นหลังไฟหลังไฟหลังไฟ
หลังไฟตัวหนึ่งพารากอน
เก็บของอย่าเพิ่งยิงกันได้ไหม
พูดสุภาพหน่อยค่ะ
พอดีผม
ตาย
เดี๋ยวเอาเพื่อนมายิงเขาสิตัวเอง
ฮะ
ผมไม่อยากได้เลยครับชีวิตนี้ขอแค่ได้เล่นฮันนี่ก็พอแล้วครับตอนเนี้ย
เขาไม่ยิงใครทั้งนั้นเขาปวดฟันอยู่
<laughs> ปวดวัน
วันด้วย
ไปทำอะไรมาถึงปวดฟัน
เอลเอสฉันยังอยู่ไหมจ้าใน
เหล็กมัน
ผมว่า
มาร์เก็ต
ทิ่มตรงเหงือกอะ
ผมว่าฮันนี่มันเบามาก
ยังอยู่ LS อะยังอยู่
แต่เหล็กดัดฟันแล้วมันทิ่ม
ทีวีเซ็ต
แต่ QVZ แชมป์เก็บมา
ตรงเหงือกอะ
โอเค
แล้วใครตี้สาวไปอ่ะ
ไม่ทราบว่ายิงอะไรกันครับเนี่ยไม่ทราบว่ายิงอะไรกันครับ
เขา
ตายอีกหนึ่ง
แคมเออ
ตายอีกหนึ่ง
เขาแคนเดียวกับผู้หญิงจ้า
โอ้โหคุณแชมป์นี่สุดยอด
ทำไม แคมนี่สุดยอดผมนี่ขอดู DX นะครับผม
นี่แคนเดียวกับผู้หญิงเลยจ้าใครตี้ผู้หญิงไปจ้า
มึงบอกดูด
โอ้ใครยิงไม่รู้ครับ
มึงบอกดูด DX แต่มึงดูดโล่ไปด้วย
โอ้โหคุณโชคสมโชคนี่ดูดหลายอย่างแล้วนะครับเนี่ย
พอดีว่าเมาส์มันลั่นครับผมกดตัว E ค้างแล้วสะบัดเมาส์ไปโดนฮะ
ไปเพื่อนเราใคร
ดูด มึงดูดหมดศพเลยดีกว่าไอ้ไม้ด้วยนั่นน่ะ
แชมป์
เออ
ไอ้ลิต้าอยู่ วัดขาววัดกำมันโถ ไอ้กีตาร์ตาย
And I remember thinking, are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet? Are we out of the woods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 ? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet? Looking at it now, last December, we were built to fall apart, to fall back together. Oh yeah. Your necklace from my neck, the night we couldn't quite forget. We decided
แม่
to move the furniture so we could dance, baby, like we stood at sands. Two paper airplanes flying, flying, flying. And I remember thinking, are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet? Are we out of the woods yet?
ตายเป็นตัว
Are we out of the woods? Are we in the clear yet?
ตายห้า
Are we in the clear yet? Are we in the clear yet? In the clear yet?
ไปเลย
ตาย ตายหนึ่ง อีกตัวไม่แน่ อีกตัวไม่รู้ตายเปล่า ไอ้นักเรียนไม่ตาย
โอ้ย
ตายตายนักเรียนตาย
เก็บสาม
ตาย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  ตาย ตายหลังห้องตาย ตายหมด ตายในบ้านตาย รถสีแตกช่วยกูไม่ได้เลย ตายไปตัวยิงนี้ตาย
บังเกอร์สีมาตั้งพี่แชมป์บังเกอร์สีตัวเอมี่
ขอศพไอ้มี่ นั้นโอ้โห
โอ้แม่เจ้า
หน้าบ้านหลุดแล้ว ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง ตายว่ะ
โอ้โหตายห่าหมดเลย
GG
GG
ตายไวจังวะ